มาเที่ยวต่อในวันที่ 2 กับทริปอุดรธานี เปิดเช้ามาแน่นอนก็ต้องพาไปกินก่อนเลย กับร้านอันนออาหารเช้าสไตล์เวียดนาม ส่วนเมนูที่อยากให้ลองทานคือปากหม้อยวน แป้งดีน้ำจิ้มเด็ดและเมนูนี้เพิ่งเคยเจอ เป็นขนมปังไส้หมูแดงราดนมข้นรสชาติมันนัวๆและแน่นอนว่ามาอุดรทั้งทีก็ต้องไปตามรอยประวัติศาสตร์ อย่างมรดกโลกบ้านเชียงที่มีอายุมากกว่า 5,000 ปี เป็นหนึ่งในโบราณคดีที่ดังไกลไปทั่วโลก ไหนๆมาบ้านเชียงกันแล้วก็ต้องได้ปั้นหม้อเขียนสี ถ้าใครอยากลงมือทำแนะนำให้ไปที่นี่เลย จะได้ปั้นครกเฮ้ยไม่ใช่ ปั้นหม้อดินเผาด้วยตัวเอง นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ทั้งการเขียนสีแล้วก็ร้อยลูกปัดที่สามารถ DIY ตามสไตล์เราได้เลย เสร็จกิจกรรมแล้วพาไปกินกันต่อที่ร้านเสือหลงป่า ใครเป็นสายเนื้อแนะนำให้ลองมาร้านนี้เลย กินข้าวแล้วพาไปกินเค้กที่ร้านเบเกอรี่ลับๆที่ซ่อนตัวอยู่ในร้านเครื่องเขียนเปิดมานานกว่า 30 ปี ขนมหลายอย่างในร้านคือจัดว่าเด็ดมาก ลองตามไปชิมกันได้เลยว่าไปที่มื้อเย็นพาไปกินอาหารอิตาเลียนสไตล์ดั้งเดิมเชฟนี้ส่งตรงมาจากอิตาลีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี รสชาตินี่สไตล์อิตาเลียนแท้ๆ ส่วนตัวชอบลาซานญ่าที่นี่มากอร่อย ใครชอบแนวนี้ตามไปกินกันได้ และถ้าไม่อยากพลาดที่เที่ยวสกลนคร กดติดตามช่องนี้กันไว้เลยเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟัง